กราบสวัสดีทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ตามตำราพรหมชาติ รวมกับการทำนายนักษัตรปีเกิด และพลังอิทธิพลตัวเลขในอายุของท่านครับก่อนอื่น ขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามาชมคลิปในครั้งแรกรบกวน ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง พี เอ็น พี ของเราด้วยนะขอรับ ท่านผู้หญิงที่เกิดปีมะเส็งมักจะเป็นบุคคลที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมีความสามารถในการปรับตัวสูง พวกเขามักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์และสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่น ได้อย่างง่ายดายบุคลิกภาพที่โดดเด่นของพวกเขาทำให้เป็นที่น่าจดจำและได้รับความนับถือจากคนรอบข้างอย่างไรก็ตามการเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งและซับซ้อนบางครั้งอาจทำให้พวกเขารู้สึกหงุดหงิดหรือวิตกกังวลได้ง่าย ดังนั้นการหาวิธีในการผ่อนคลายและจัดการกับความเครียดจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขานอกจากนี้การใช้ความสามารถในการสังเกต และประเมินสถานการณ์ให้เป็นประโยชน์ จะช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างดีเยี่ยม ข้อควรระวังอีกประการหนึ่งปีเสงจะทำลักษณะงานที่ต้องสนับสนุนส่งเสริม ช่วยเหลืออยู่เบื้อง หลังท่าน ต้องใช้ความคิดวางแผนอยู่ตลอดเวลาท่าน ต้องกลับมาดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะครับความเครียดเวลาพักผ่อนน้อยทำให้ร่างกายท่านอาจมีปัญหายามอายุมากขอให้ท่านหมั่น ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่เหมาะสมกับอายุครับขอให้ท่านสุขภาพดีและคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาครับ ท่านผู้หญิงตกตำแหน่งฉัตรเงินตามตำราวงเวียนชีวิตแห่งพรหมชาติแล้วนั้น ขอทำนายว่าปีนี้ จะมีลาภผลเงินทองใช้พอสบายไม่เดือดร้อนกายในครอบครัวไปทางทิศใดจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูพอประมาณชีวิตมีความสุขเงินทองโชคลาภถ้าทำงานราชการหรือค้าขายจะดีบริวารผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคนโสดจะได้พบคู่แต่งงานแล้ว อาจจะมีทายาทชีวิตประสบความสำเร็จแต่กระนั้นท่านต้องระมัดระวังการถูกหลอกการฉ้อโกงให้ท่านหมั่น ทำทานและแสดงความกตัญญูแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อให้เป็นกุศลสืบต่อไปขอให้สุขสมหวังดั่งใจปรารถนาทุกประการ ท่านคุณผู้หญิงอายุหกสิบมีเลขหกดาวศุกร์อยู่รวมกับเลขศูนย์ดาวมฤตยูหมายเลขหกสิบบ่งบอกถึงอารมณ์สุนทรีอยู่ในช่วงปลดปล่อยอารมณ์บางท่านได้เดินทางไกลได้พบกับสิ่งสวยงามมีโชคเรื่องการเงินอาจได้รับเงินก้อนโตจากธุรกิจผลกำไรเป็นเลขดีอิทธิพลของเลขหกสิบมักส่งผลให้เจ้าชะตาชอบและหลงไหลในของสวยๆงามๆรสนิยมโออาชอบคอความหรูหรามองโลกในแง่ดีมีเสน่ห์ดึงดูใจมีอารมณ์ปราณีต และเมียละไมมีไหวพริบดีเก่งในการแก้ปัญหาเข้าสังคมเก่งเป็นคนที่ทันคนมักมีคนช่วยเหลือสนับสนุนเหมาะกับการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของสวัสด ยอสวยงามงามหรือการเงินเลขหกสิบยังเป็นเลขสุภโชคโภคทรัพย์ทำให้เจ้าชะตามักมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองจะสามารถหามาได้โดยง่ายไม่ต้องต่อสู้ฟันฝ่ามากนักมีความเป็นอยู่สุขสบายมีชื่อเสียงอีกประการข้อควรระวังการใช้จ่ายเงินดอวยอารมณ์สิ่งของที่ไม่จำเป็นทำให้ท่านเสียดายภายหลังและถ้านอได้รับอิทธิพลของปีมะเส็งได้ผ่านครบห้ารอบต้องระมัดระวังเรื่องการไว้เนื้อเชื่อใจผู้อื่นการถูกหลอกการสูญเสียเงินทองแต่ท่าน ก็ได้รับพลังบวกอันยิ่งใหญ่ จากอิทธิพลของวงเวียนชีวิตแห่งพรหมชาติตกตำแหน่งภายใต้ภพ ฉัตรเงินส่งเสริมให้ท่านมีเกียรติมีชื่อเสียงได้รับการอุดหนุนค้ำชูเกื้อกูล จากบุคคลรอบข้างแต่กระนั้นสิ่งดีเข้ามาในช่วงปีนี้ก็มากมายแต่เรื่องสุขภาพท่านต้องดูแลให้ดีเลือดลมอาหารการกินออกกำลังกายให้เหมาะสมพักผ่อนให้เพียงพอขอให้ท่านทำให้สม่ำเสมอนะครับขอให้โชคดีตลอดปีคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการครับ โปรดรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง พี เอ็น พี ของเราด้วยกัลยาณมิตร ที่เป็นสิ่งประเสริฐต่อกันและขอให้เพื่อทุกท่านมีความสุขความเจริญโชคดีมีชัยมีทรัพย์ตามดั่งใจปรารถนาทุกประการด้วยเถิด